สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ เรามีโอกาสได้ไปเที่ยวงานอ่า Garden of Love นะคะที่โคราชเนาะแล้วเราก็ได้น้อง Lemon Reverse นะคะ ติดมือมาด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยจะพาอ่ามาเทียบกับตัวเลมอนไลม์ตัวปกติเนี่ยนะคะว่าเขาแตกต่างหรือเหมือนกันยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ นี่ค่ะ ตัวเลมอนไลม์เก็กโก้ของเราเนี่ยเขาจะมีพื้นใบเป็นสีเขียวเข้มนะคะ แล้วก็ ลายของเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวอ่อนนะจ๊ะ ตัวสะดือของเขาจะมีความเป็นสีชมพู เลมอนไลม์เนี่ยแต่ละใบลายของเขาก็จะไม่เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ลุ้นค่ะ เขาจะออกมาให้เราลุ้นตลอดเลยว่า ลายของเขาจะออกมาในรูปแบบไหน นี่ต้นนี้ลายดุๆเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ แล้วเราก็จะมาดูตัวน้อง reverse นะคะเลมอนรีเวิร์สของเรา นี่ค่ะ อ่า มองออกไหมเอ่ย เนาะ มัน มันก็ไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้เขายังโตไม่เต็มฟอร์มเนาะ เราเพิ่งได้มา อ่า ตัวเลมอนรีเวิร์สเนี่ยเขาก็จะสลับกันกับตัวเลมอนไลม์เกตโก้นะคะ คือ อ่า ตัวรีเวิร์สพื้นใบของเขาจะเป็นสีเขียวอ่อน ลักษณะลายของเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ ก็คือเขาจะสลับกันนะคะ อย่างเช่นเลมอนไลม์เกตโก้เนี่ยพื้นใบสีเขียวเข้ม ตัวรีเวิร์สเขาก็จะกลายเป็นสีเขียวอ่อนนั่นเองนะคะ ส่วนตัวก้านใบหรือว่าลำต้นของตัวรีเวิร์สเนี่ย เขาก็จะมีความเป็นสีออกขาวๆครีมๆนะคะ สีเขียวอ่อนนะคะ ไล่ขึ้นเฉดขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อ่า แบบนี้เลยนะคะ สะดือก็สีชมพูคล้ายๆกันนะคะเพื่อนๆ ความเหมือนที่แตกต่างนะคะ อ่า มันก็สวยทั้งสองแบบเนาะ แล้วแต่คนชอบนะคะ ลักษณะการให้ลูกของ colocasia เลมอนไลม์เนี่ย เขาก็จะให้ลูกออกมาลักษณะนี้นะคะ เป็นลักษณะให้ลูกแบบไหลเนาะ ไหลติดต้นแม่ออกมาแบบนี้นะคะ การขยายพันธุ์ก็คือสามารถนำไหลไปปักชำได้เลย นี่ค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจลองหามาปลูกดูนะคะ colocasia เนี่ยเขาก็จะมีความสวยงามแต่ละต้นนะคะไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ